ท่านผู้ชมครับ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยข่าวที่ดังที่สุดยิ่งกว่ารัสเซียบุกยูเครนก็หนีไม่พ้นข่าวของน้องแตงโมหรือคุณนิดานางเอกที่เสียชีวิตหลังจากตกจากเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาเรื่องเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ก่อนที่จะพบร่างของแตงโมอีก 2 วันต่อมาผ่านมาแล้ว 2 สัปดาห์คดีไม่มีความชัดเจนไม่ว่าตำรวจจะแถลงยังไงก็ตามยังมีอีกหลายมุมที่สื่อทางการและสื่อโซเชียลรวมทั้งชาวเน็ตพยายามสืบเสาะมาเพื่อเผยแพร่ท่านผู้ชมครับผมต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจชาวเน็ตที่สู้ไม่ถอยซึ่งพอมีความเคลื่อนไหวในคดีของแตงโมก็ออกมาขุดคุยสืบหาและแสดงความเห็นหลากหลายที่อาจจะเป็นเบาะแสได้มีเยอะแยะเลยหลายคนสืบเก่งไม่แพ้ตำรวจมีหนำซ้ำอาจจะเก่งกว่าซะด้วยซ้ำตัวอย่างให้เห็นได้ชัดท่านผู้ชมครับคลิปวิดีโอในระหว่างที่เรือลำดังกล่าวแล่นอยู่ในแม่น้ำและดูเหมือนมีบางอย่างตกลงในแม่น้ำข้อความแชทจากแหล่งข่าวต่างๆที่เชื่อมโยงกับคดีคลิปภาพวงจรปิดความเคลื่อนไหวก่อนแตงโมตกเรือคลิปภาพวงจรปิดหลังแตงโมตกเรือของเพื่อนทั้ง5คนที่แอบไปตกลงอะไรกันที่ปั๊มน้ำมันตอนตี 2ก่อนแยกย้ายจากกันไปและนอกจากนั้นแล้วยังมีคำถามอีกเยอะแยะไปหมดเช่นไม่กักตัวทั้ง5คนปล่อยกลับบ้านหายไปทั้ง2วันไม่อายัดเรือเอาไว้ตรวจสอบอย่างละเอียดปากไวรีบบอกว่าไม่มีพิรุธขณะที่ชาวเน็ตเผยพิรุธเยอะแยะไปหมดตรวจร่างกายไม่ละเอียดจนนักข่าวต้องทักเรื่องรอยฟกช้ำของหนึ่งในผู้ร่วมทริปปล่อยให้ใบพัดเรือหลุดไปตอนตรวจสอบเรือผ่านไปทิศกว่าเพิ่งงมหาของใต้น้ำอย่างขวดไวน์ที่มีข่าวว่าถูกทิ้งลงน้ำท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมฟังรายการของผมที่พูดถึงเรื่องน้องแตงโมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วท่านผู้ชมกลับไปฟังอีกครั้งได้ไหมฮะไม่ยาวแต่ในการพูดของผมคราวที่แล้วเนี่ยผมได้ซ่อนความระหว่างบรรทัดเอาไว้เยอะท่านผู้ชมไปปุจฉาวิสัชนากันเองว่านัยยะของผมมียังไงวันนี้ผมคงไม่มาพูดอะไรที่ มันจะต้องไป แย่งกับความเห็นของคนหลายคนที่กำลังพยายามจะออกความเห็นอยู่ ผมคิดว่าสิ่งที่ผมอยากจะพูดวันนี้มีอยู่ข้อสังเกต 2-3 ข้อที่ผมอยากจะตั้งข้อสังเกต 2-3 ข้อนี้ถ้าท่านผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีๆนะฮะท่านผู้ชมจะเห็นว่าผมกำลังชี้แจงให้เห็นว่าคราวที่แล้วเนี่ยผมเป็นคนพูดเองว่าผมเชื่อว่าเป็นฆาตกรรมอำพรางก็คือว่าพูดง่ายๆว่ามีการทุบตีหรือผลักไสน้องแตงโมหลังจากที่เธอไม่ยอมทำตามที่คนพวกนั้นไปตกลงอะไรกับใครเอาไว้แน่นอนที่สุดผมเชื่ออย่าง 100% ว่าน้องแตงโมถูกหลอกให้ไปงาน entertain หรือไปงาน entertain ในรูปแบบหนึ่งเพียงแต่นั่งเป็นเพื่อนกินเหล้าหรือกินข้าวแต่ว่า เบื้องหลังก็คือว่ากลุ่มคนพวกนี้บางคนกำลังผลักดันให้น้องแตงโมทำอะไรที่มากกว่าการ entertain ธรรมดาแล้วเธอเกิดไม่พอใจไม่ยอมก็เลยถูกผลักดันอย่างแรงนะฮะจนกระทั่งถึงขั้นที่เรียกว่าอาจจะถูกผลักตกน้ำลงไปคงไม่ใช่เพราะว่าขับเรือแล้วกระชากแล้วทำให้เธอต้องตกน้ำอ่านความระหว่างบรรทัดให้ดีๆแต่อย่างที่ผมพูดไว้ตอนต้นว่าผมจะตั้งข้อสังเกตไว้อย่างนี้ข้อสังเกตข้อแรกท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมสังเกตหรือไม่ว่าช่วงหลังเนี่ยทำไมโซเชียลมีเดียถึงออกมาขุดคุยกันเรื่องนี้อย่างหนักหลักๆแล้วผมคิดว่าสังคมไทยไม่ใช่เฉพาะสังคมโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งคนที่ไม่เล่นโซเชียลก็ยอมรับว่าวันนี้เนี่ยพวกเราไว้ใจตำรวจไทยไม่ได้เลยสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาจจะรู้หรืออาจจะไม่สนใจหรืออาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าในขณะนี้ชื่อเสียงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตกต่ำธรรมดาก็ตกต่ำอยู่แล้วชื่อเสียงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นติดลบมาตั้งนานแล้วพอหมดยุคของพลตำรวจจักรทิพย์ชัยจินดาปัญหาอะไรหลายอย่างที่ไม่เคลียร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เคยทำเรื่องราวให้เคลียร์เลยแต่ออกมาในรูปแบบของการปกปิดซ่อนเร้นหลายๆเรื่องกลับไปดูได้และนี่ก็คือประเด็นหลักข้อที่1ข้อสังเกตของผมว่าเพราะประชาชนไม่ไว้ใจสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับผมไม่ใช่เรื่องธรรมดาสำหรับผมเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเพราะถ้าสังคมไทยและประชาชนไทยไม่เชื่อในกระบวนการยุติธรรมต้นน้ำอย่างตำรวจแล้วประเทศนี้มันอยู่ต่อไปไม่ได้หรอกประเทศนี้มันกลับไปยืนยันว่าตำรวจไม่ได้ทำหน้าที่ของผู้รักษากฎหมายอย่างจริงจังเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเหมือนหลักนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยหลักนิติวิทยาศาสตร์ไม่โกหกคนแต่คนที่เอาหลักนิติวิทยาศาสตร์มาใช้สามารถจะบิดเบือนหลักนิติวิทยาศาสตร์ได้ท่านผู้ชมจำได้ไหมเรื่องคดีบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาจำได้ไหมตำรวจใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์เพื่อมาเสกสรรปั้นแต่งว่ารถของบอสวิ่งด้วยความเร็วไม่เท่าไหร่แล้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตอนนั้นเนี่ยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็อ้างว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อยู่ต่างประเทศแต่ในที่สุดแล้วความจริงก็มาโผล่อีกทีหนึ่งว่าได้มีการดัดแปลงเปลี่ยนแปลงความเร็วของรถของแบบนี้เนี่ยท่านผู้ชมมันกินใจประชาชนคนไทยอย่างเราแล้วเรื่องของบอสอยู่วิทยาก็สะท้อนให้เห็นว่าคนมีเงินมีอิทธิพลก็สามารถจะพลิกจากขาวเป็นดำจากดำเป็นขาวได้โดยที่ไม่ต้องมารับโทษนี่ถ้าไม่ใช่เรื่องมันแดงขึ้นมาแล้วเป็นกระแสทั้งสังคมนายกรัฐมนตรีก็ไม่มีทางเลือกก็เลยต้องตั้งท่านวิชามหาคุณเป็นคนที่ตรวจสอบเรื่องนี้และเผอิญโชคดีที่สังคมไทยยังเชื่อใจและท่านวิชามหาคุณก็เป็นคนที่ดีท่านไม่ยอมท่านเอาความจริงเข้ามาว่าจนในที่สุดก็จับโกหกได้ว่าตำรวจโกหกตำรวจเป็นคนบิดเบือนเรื่องของความเร็วของรถฉันใดฉันนั้นท่านผู้ชมครับถ้าเอาเรื่องคดีบอสอยู่วิทยามาจับกับคดีน้องแตงโมผมเชื่อว่าท่านผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในโซเชียลมีเดียก็คงจะคิดเหมือนผมว่าคำพูดต่างๆที่พูดออกมาแม้กระทั่งคนระดับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาพูดก็ไม่มีอะไรน่าเชื่อถือเพราะพฤติกรรมหลายพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นการปล่อยผู้ต้องหาออกไปหายตัวไป2วันแล้วค่อยมาตรวจบอกว่าไม่มียาเสพติดกินเหล้าไวน์ คนละแก้วซึ่งคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ท่านก็ออกมาออกความเห็นที่ชัดเจนว่าเป็นไปไม่ได้ไวน์ขวดหนึ่งเนี่ยกินกัน5คนเนี่ยคนละแก้วก็หมดละหมดขวดละแสดงว่าต้องกินกันหลายขวดอยู่ในอาการมึนเมามีหนำซ้ำก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีการเสพยาเสพติดด้วยเป็นเพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าคนต้องสงสัยตำรวจปล่อยตัวไป2วันก็เลยทำให้หาร่องรอยยาเสพติดไม่เจออันนี้คือสิ่งที่คาใจประชาชนและตำรวจแทนที่จะทำให้เรื่องคาใจนี้ให้หายคาใจคือทำงานอย่างตรงไปตรงมาตำรวจก็ไม่ทำนั่นคือข้อสังเกตข้อที่1ของผมก็คือว่าวันนี้ประชาชนคนไทยหมดหวังกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติหมดหวังจริงๆเชื่อใจไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวแม้กระทั่งคนอย่างเช่นพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลองไปถามประชาชนดูเสียงประชาชนเป็นเสียงสวรรค์เขาจะพูดกันเหมือนกันหมดเลยว่าไม่ไว้ใจตำรวจและไม่เชื่อยิ่งมีการขุดคุ้ยขึ้นมาถึงสายสัมพันธ์ของคนที่ต้องสงสัยในคดีไม่ว่าจะเป็นเสี่ยปอหรืออะไรก็ตามเมื่อโยงใยไปแล้วล้วนแล้วแต่ผูกพันกับผู้ยิ่งใหญ่ผู้มีอิทธิพลทั้งสิ้นรวมไปถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายคนเพราะฉะนั้นแล้วข้อสังเกตข้อที่1ของผมก็คือว่าวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นองค์กรที่ถือว่าเป็นโมฆะบุรุษไปละไม่มีใครเชื่อถือคุณจะพูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อละจากนี้ไปถึงคุณจะพูดความจริงในอนาคตแต่พฤติกรรมที่คุณมีมาตลอดเวลาทำให้คนเขาไม่เชื่อคุณเด็ดขาดคำถามคือพวกคุณอายกันบ้างหรือเปล่าคุณสุวัฒน์แจ้งยอดสุขกันยายนนี้30กันยายนนี้ตัดมีนาทิ้งเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาคมอีก6เดือนคุณเกษียณอายุแล้วคุณคิดว่าคุณเกษียณไปเนี่ยคุณเกษียณอย่างใสสะอาดหรือเปล่าเพราะยังมีมลทินต่างๆหลายๆเรื่องในอดีตตลอดจนเรื่องของน้องแตงโมถึงจะคุณแถลงยังไงก็ตามคุณไปกลบความเชื่อของคนไม่ได้ความเชื่อของคนเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเพราะเขาเชื่อของเขาอย่างนั้นจริงๆและทำไมเขาถึงเชื่ออย่างนั้นจริงๆเพราะว่าโซเชียลมีเดียและประชาชนทั่วไปที่ติดตามเรื่องนี้เขาพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะขุดคุ้ยทุกอย่างที่ตำรวจไม่กล้าขุดคุ้ยตำรวจปิดแล้วไม่กล้าพูดจนกระทั่งมาถึงจุดที่เรียกว่าหาคนที่บอกว่าตัวเองคือคนที่ขับเรือคือนายโรเบิร์ตแล้วนายโรเบิร์ตนั้นขับเรือไม่เป็นกระชากทำให้น้องแตงโมตกแต่ประโยคนี้นี่มันมีเบื้องหลังเยอะมากขับเรือกระชากน้องแตงโมตกหรือว่าไม่พอใจนะน้องแตงโมที่ไม่สามารถจะทำงานเอ็นที่ตัวเองติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่บางคนได้ก็เกิดโกรธขึ้นมาผลักเธอเองตกเรือไปเลยเหมือนกับหมั่นไส้ผมไม่ทราบแต่จะยังไงก็ตามประชาชนไม่เชื่อตำรวจแล้วและจะไม่เชื่ออีกต่อไปนั่นข้อสังเกตข้อที่1ข้อสังเกตข้อที่2ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมจำได้ไหมลองดูเหตุการณ์ดีๆน้องแตงโมตกน้ำคนตกน้ำ1คนทำไมถึงขั้นระดับนายกรัฐมนตรีลงมาเล่นด้วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาพูดเรื่องน้องแตงโม ให้ทำคดีตลกไหมท่านผู้ชมเขารบกันจะตายโหงตายห่ากันที่ยูเครนกับรัสเซียน้ำมันที่ขึ้นลิตรละประมาณ50 บาทแต่วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกว่าให้มาทำคดีน้องแตงโมและสุดท้ายข้อสังเกตผมข้อที่3ก็คือว่าน้องแตงโมตกน้ำตำรวจเมืองไทยแม่งไม่มีน้ำยาอะไรสักคนใช่ไหมต้องให้พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้ามาคุมคดีนี้คุมคดีคนตกน้ำท่านผู้ชมแสดงว่าคดีที่คุมนั้นต้องการจะออกมาในรูปแบบที่ตัวเองต้องการใช่หรือเปล่าผมไม่รู้ท่านผู้ชมนี่คือข้อสังเกตที่ผมตั้งเอาไว้ท่านผู้ชมกลับไปดูคลิปที่แล้วของผมคลิปของผมจะไม่โยงเรื่องแชทเรื่องไม่โยงเรื่องโน้นเรื่องนี้แต่ผมกำลังอธิบายฟังว่าผมรู้สึกยังไงและความรู้สึกของผมข้อสงสัยของผมสัญชาตญาณของผมมันบอกว่า ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่อย่างที่เขาพูดกันท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่ผมจะฝากท่านผู้ชมเอาไว้ว่าข้อสังเกตผม3ข้อท่านผู้ชมเห็นด้วยไหมมันมีคำถามเยอะมากที่ตำรวจตอบให้ไม่ได้แล้วก็มันมีคำถามเยอะมากที่เกิดขึ้นมาจากโซเชียลมีเดียประชาชนทุกคนที่ไม่เชื่อในตำรวจแล้วลงแรงกันค้นหาข้อมูลกันยังไม่กลัวเหน็ดไม่กลัวเหนื่อยเพียงเพื่อจะทำความจริงให้ปรากฏท่านผู้ชมครับผมมีความเห็นเพียงแค่นี้แหละครับ